สบายดีพี่น้องสบายดีไอ้กี้แรง
สวัสดีครับสวัสดีน้องแก้วตานะครับ
อ่ามื้อนี้แก้วตาก็มีโอกาสแล้วพอกับไอ้กี้แหลงคือเก่าเนาะทุกคนกานั่นละมีคลิปที่เฮาลงไปก่อนหน้านี้มี เอฟ ซี เพิ่นถาม มาหลายแห้งว่าอยากให้สัมผัสตืมว่าอ่ะหลังจากที่ลูกอ้ายอ่ะมาเรียนอยู่ประเทศไทยแล้วมีการเปลี่ยนแปลงแนวใดหลังจากทิศหนึ่งสองทิศหรือว่าเป็นเดือน
อ๋อก็คือนะครับต่อจากคลิปนั่นวันนั้นเขาก็สัมภาษณ์ไปแล้ว
แม่นพอเพิ่นอยากรู้ได้ว่าเด็กน้อยเรียนไทยนี่
แต่ว่าเอฟ ซี เพิ่นก็อยากรู้อ๋อเป็นการเปลี่ยนแปลงเนาะ
สิมีการเปลี่ยนแปลงแนวใด อ่า
ก็คือว่าง่ายๆแล้วน้องแก้วตานะครับลูก เด็กน้อยลาวหรือว่า คนลาวที่อยู่บ้านเฮาเนาะก็เห็นหลายๆช่องเนาะที่ว่า ไปถ่ายคลิปนักเรียนมเวลาเพิ่นเอาของเอาหยังให้แล้วครับ
อ่าอ่า
การยกมือไหว้แทบจะไม่มีเนาะอยู่บ้านนะ
<laughs> แถบสิเฮ็ดบ่เป็นแถบสิเฮ็ดบ่เป็นเลย
น้องแก้วตาก็เคยเห็นแม่นบ่เพิ่น ว่าง่ายๆก็คุณครูก็บอกว่าได้สอน
เด็กน้อยบ้านนอกชนบทเฮาแม่นแม่น
ก็คือมาเมืองไทยเพิ่นจะสอนหมดให้น้องแก้วตาบัดนี้ ลูกบอกพี่แหลงนะก็ขอบคุณคุณครูเมืองไทยมากๆนะครับที่ช่วยสอนน้องนะครับก็คือตอนนี้นะครับจากที่บ่เคยยกมือไหว้เวลาพ่อเอาของให้แม่เอาของให้
อ๋อ
เพิ่นจะยกมือไหว้แบบนี้แล้วบัดนี้ขอบคุณครับ
โอ้ เพิ่นสิยกมือไหว้ขอบคุณครับเพิ่นยามเพิ่นมายามเพิ่นไปเด้ยามเช้า
ขอบคุณครับแมน แม่ยกมือต้อนรับแมน ย่ำไปบ่ตอนเช้าก็คือนะครับไปส่งที่โรงเรียน ก็
หวัดดีเฮา
สวัสดีครับ <laughs> ก็มัน มันกับ แบบปลื้มใจแบบคิดยังไงก็แบบ
มีการเปลี่ยนแปลง
รู้สึกดีมันมีการเปลี่ยนแปลงนะครับ
เออ
ก็ถือว่าคุณครูไทยกันก็ ไม่ได้สอนแค่หนังสือจริงๆนะสอนทุกอย่างเลยตั้งแต่
สอนโอ้
ทั้งว่าการ เก็บขยะทิ้งขยะทุกที่นะครับสอนให้เด็กรักกันแบบนี้นะครับ
อ่า
สอนให้เด็กไม่จำแนกเสื้อซ่าซนซ่าที่ว่าไม่จำแนกพม่าลาวไทยอย่างที่ว่าในโรงเรียนเพื่อจะสอนแบบนี้นะ
โอ้ โอ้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 
น้องแก้วตา
ฟังไว้นะคะทุกคนโอ้ถือว่าเป็นเรื่องที่ดี
เป็นเรื่องที่ดี ถ้าน้องแก้วตาอยากเอาลูกมาเรียนก็เอามาได้
<laughs> ยังคิดอยู่กับตายังบ่มีเงินอ้าย
<laughs> อ๋อ
แล้วมีน้องอยากฮู้เติมเนาะว่าแบบ ยังลืมแล้ววันนี้ <laughs> อยากฮู้เติมมาแบบว่า หลังจากเพิ่นมาแรกๆเลยค่ะเพิ่นคิดฮอดบ้านบ่เพราะว่าแก้วสมมุติว่าอยากเอาลูกมานะแล้วย่านแบบว่าเอ้ยสิมีปัญหาเรื่องแบบน้องคิดฮอดบ้านบ่น้องไห้บ่ปรับโตได้ไวปานใดว่าซี่นะ
อ๋อ <laughs> แน่แน่นอนเนาะเด็กทุกคน ก็อยากอยู่กับพ่อ
กับแม่
กับแม่ <laughs> แต่ว่า แต่ว่าผู้เป็นพ่อกับแม่ก็ต้องห่วงอยู่แล้วว่าเออมาแล้วเขาคงคิดถึงบ้านร้องไห้อะไรแบบนี้แต่จริงๆแล้วนะพอได้มาอยู่กับพ่อกับแม่แล้ว เด็กเขาจะชอบที่นี่นะพอได้ไปอยู่โรงเรียน ไปเรียนที่โรงเรียนก็ติดเพื่อนอีกติดคุณครูอีกนะครับแบบนี้ ตอนนี้นะบอกกิแหล่งก็ยังลองถามลูกนะเพราะว่าช่วงนี้เป็น ช่วงเปิดเทอมทางฝั่งลาวนะเดือนกันยายนจะเข้าโรงเรียนทางฝั่งลาวแล้ว ก็คือถามว่าแบงค์ถ้าพ่อจะให้กลับไปเรียนที่บ้านเอาไหมเขาบอกไม่เอาใส่ว่า
ไม่เอา
น้องแบงค์จะเรียนที่นี่ เพราะว่าเพื่อนเยอะที่นี่แล้วก็
อืม
ได้กินขนมได้กินนม ได้กิน
มี
แทบว่าแทบจะ
มีมีอาหารการกินให้
ใช่อาหารการกินให้เวลาเลิกเรียนก็แทบจะได้กินทุกอย่างที่บ้านเราไม่มีนะ
โอ
เข้าเซเว่นเข้าอะไรเพราะว่าทำงานที่ปั๊มเนาะ
้
เราก็แหล่งทำงานที่ปั๊มเลิกมาเลิกเรียนมาก็เอาลูกมาอยู่ที่ปั๊มมันก็มีร้านสะดวกซื้อเนาะอยากอะไรก็ไปหยิบเอาแบบนี้ไปซื้อเอา
แม่น
มันก็เด็กมันก็ชอบแบบนี้อยู่แล้ว
เออเพิ่นก็สนุกสนานไปตาม
ก็ไม่อยากกลับบ้านเรื่องอยากกลับคือ ไม่อยากกลับแล้ว
โอ้เพิ่นบ่อยากกลับบ้านแล้วทุกคน
ใช่
จากที่มาแรกๆบ่เคยหายบ่เคยหยังเลย
เมียนไม่เคยเลยแบบว่าร้องไห้อยากกลับบ้าน
โอ้เดี๋ยวเอาใหม่ย่านว่า เอฟ ซี ผู้เพิ่นบ่ได้เบิ่งเนาะตอนมาแรกๆนะอายุจักปีจักขวบ
เพิ่งมาเลยนะ
แม่น
แต่ น้องแบงค์เพิ่งมาสามเดือน <laughs> ก็คือตอนแรกน้องแบงค์เข้าโรงเรียนที่บ้านลูกบอกกันแหล่งเข้าโรงเรียนที่บ้าน
สาม อ่า
ถึงป สี่ แล้ว
ถึงป สี่
แมน
เออ
แล้วก็ อยากออกก็คือง่ายๆตอนนั้นบอกกันแหล่งบ่ได้คิดว่าจะเมื่อเอาลูกมาเข้าโรงเรียนจะเมื่อเอาเอามาเที่ยวเนาะปิดโรงเรียนแล้วจะเมื่อมาเที่ยว
แม่นอ่าอ่าอ่า
แล้วก็
ได้มา
เนี่ยแล้วก็เอามาแล้วก็ มีพี่ เอฟ ซี หลายคนนั่นแหละแนะนำว่าลองไปสมัครเรียนที่นี่เฮาก็อยากอยู่กับลูกแม่นบอกก็อยากให้ลูกอยู่อยู่ด้วยแบบนี้
อืมอืม
ก็ลองไปสมัครก็ เพิ่งมาสามเดือนก็ประมาณนี้แหละ
มาสามเดือนแล้ว
ใช่เพิ่งมาเรียนเลย
เพิ่นก็บ่ให้บ่หยังธรรมดาเลย
แมน
ดีได้ดีหลายแล้ววันนี้มี
ก็
เอฟ ซี เพิ่นคอมเมนต์มาหลายอีกได้อ้าย
มีแบบใดบัดนี้
มันเป็นกระแสค่อนข้างแบบลบเนี่ยได้
เอาแนวได้ตอบได้ก็สิตอบให้เนาะ
อ่าก็คือพี่พี่พี่
ก็
เอฟ ซี เขาคอมเมนต์มาเนาะว่า อ่าคนลาวเรียนที่ไทยเสียภาษีอะไรไหม
อ๋อกะ
อ่าอยู่ไทยเรียนฟรีกินภาษีคนไทยนู่นนี่นั่นหรือเปล่านู่นนี่นั่นอ่ะเป็นการเบียดเบียนหรือเปล่าข้อนี้น้องเองแก้วตาเองก็หาคำตอบที่จะไปตอบ เอฟ ซี เขาไม่ได้ก็เลยมาถามพี่
อ๋ออันนี้เนาะกะสำหรับในซ่องบอกกี่แหล่งเขาเนาะกะ คำถามบางคำถามก็ก็มีจริงนะ
มีมันบอก
บางบางบางแต่แต่ก็ไม่เยอะนะ แต่ก็ไม่เยอะ
ก็ไม่เยอะส่วนน้อยสำหรับบางคนที่เขาสงสัยจริงๆ
ส่วนน้อย สำหรับคนที่เขาสงสัย
บางทีเขาก็ไม่ได้มีเจตนาที่จะแบบ เอ้ยแต่ว่าการเขียนการพิมพ์เราไม่ได้ยินเสียงไงแต่อาจจะเป็นคำถามเฉย
อันนี้เรา แนะนำบอกกี่แหล่งนะถ้าถ้าบอกกี่แหล่งพูดผิดก็
ๆอืม
ต้องขออภัยนะ
ใช่ก็ต้องขอโทษถ้าพวกเราพูดผิดเนาะพี่เนาะ
ก็ก็คือนะครับ เรามา ตามกฎหมายของเมืองไทย
ใช่มาถูกต้องตามกฎหมาย
เราทำตามกฎหมายเพราะว่า โรงเรียนเพิ่นกะก่อนก่อนจะรับก่อนจะรับน้องหรือว่ารับนักเรียนเพิ่นก็ตรวจสอบเอกสารนู่นนี่นั่นเราเราเยอะอยู่นะเยอะพอสมควรถ้าคนไม่มีที่มาที่ไป เขาก็จะไม่รับหรือว่าเพิ่นก็จะไม่รับทางโรงเรียนก็จะไม่รับเรานะ ก็ถือว่าเรื่องเรื่องภาษีเรื่องอะไรนะครับ มันก็เราเป็นแรงงานเราอาจจะมีส่วนส่วนเสียในนั้นก็ก็ไม่รู้นะเพราะว่า มันมันเป็นกฎหมายนะ คล้ายๆว่าเราเราก็ทำตามขั้นตอนของโรงเรียน
ใช่
แบบนี้นะน้องแก้วน้องแก้วตาคง
เราก็ไม่รู้เนาะเราไม่จะตอบยังไง
พอพอจะพอจะเข้าใจนะ
เข้าใจค่ะ
เราก็ทำตามขั้นตอน
เราตามขั้นตอนตามที่เขาวางออกมาเขาบอกให้
ใช่ ใช่เขาเขาบอกว่าให้ถืออะไรมาเราก็ถือมา
มีนู่นนี่นั่น ใช่เขาบอกมีสมมติอ่ะง่ายๆคือสมมติทางโรงเรียนเขายื่นหนังสือมามีค่านู่นนี่นั่นเราก็ต้องทำตามเขา
เราก็ต้องทำตามเราก็ยินดียินดีทำตามอยู่แล้ว
ซึ่งเราก็ไม่รู้ใช่ เราก็ไม่รู้หรอกว่าในในนั้นน่ะได้รวมภาษีแล้วหรือยัง
ใช่
มันเป็นภาษีหรือเปล่ามันเป็นค่าภาษีไหมคือพวกเราด้วยด้วยความที่พวกเราเป็นต่างด้าวเราไม่รู้แน่นอนพวกเรามาถูกต้องตามกฎหมายค่ะแต่เราไม่รู้ว่าการที่
ใช่ ใช่
ภาษีการเสียภาษีนี่มันเสียแบบไหนรูปแบบไหน
<laughs> ใช่ใช่
บ้านในแบบรูปแบบเสียในแบบเงินเดือนหรือเปล่าอ่ะเราก็ไม่รู้ว่าเนี่ยเงินเดือนที่เราได้รับมันเขาหักภาษีไปหรือยังเราก็ไม่รู้
ใช่
ใช่เพราะว่าเราเป็นต่างด้าวที่แบบเอาง่ายๆคือพวกเราเป็นต่างด้าวที่เรามาใช้แรงงานมาขายแรงงานเนาะพี่
เราก็ขอทำตามกฎที่เพิ่นวางออกมา
ใช่เราขอทำตามกฎที่ คนไทยวางมาให้ดีกว่า
ใช่
ซึ่งคำถามนี้ พวกเราก็ตอบให้ได้ไม่ชัดเจนเนาะพี่ว่ามันเนี่ยฉันเสียภาษีจริงๆนะอย่างเงี้ยนะคือเราก็ไม่รู้อันเนี้ยพี่พี
ใช่ได้ไม่ชัดเจน
เอฟ ซี คนไหนที่รู้ก็มาอธิบายอีกทีแล้วกันนะคะว่าพวกเราก็ไม่อยากจะพูดไปเยอะกว่านี้เพราะเราไม่รู้จริงๆ
ใช่ครับใช่ใช่
คือเราไม่รู้จริงเราก็ไม่อยากพูดค่ะทุกคนมันผิดพลาดแล้วมันจะยากเนาะ
ครับ
แต่ใดๆก็คือพวกเราเหมือนพี่กิแหล่งที่เล่ามา พร้อมที่จะทำตาม
ขั้นตอนของเพิ่น
อ ของของเขาที่เขาวางมาเขายื่นหนังสือนู่นนี่นั่นมาเราก็ทำตามเอกสารนู่นนั่นนั่นที่เขาขอเราก็ทำตาม
ใช่ครับ
เพราะเราก็มาถูกต้องตามกฎหมาย
ก็คือนะครับเพิ่นจะ มันจะเป็นกฎหมายนั่นแหละนะครับถ้าเพิ่นไม่รับก็คือเพิ่นจะไม่รับแต่แรกๆเนาะ
ตั้งแต่แรกๆโอ้เมนเมน
<laughs> เราก็ไม่สามารถเอามาได้เนาะแบบนั้น
ใช่พี่กิแหลงโอ้
แต่ก็มี เอฟ ซี หลายคนนะที่เพิ่นรู้เพิ่นน่าจะรู้จริงแหละเพิ่นจึงถึงแนะนำมานะ
ใช่เพิ่นแนะนำ
ถ้าเพิ่นไม่รู้เพิ่นคงไม่แนะนำ
เออมีมีแนะนำไหมพี่มีแนะนำแบบ
ใช่ก็มีมีแนะนำที่ว่าเอามาเรียนนี่แหละ
ในมุม อ๋อ
เพราะว่าเพิ่นก็เปิดไม่ใช่เฉพาะคนลาวนะ สำหรับต่างด้าวที่มาทำงานเขมรพม่า
มีแนะนำมีแนะนำอยากรู้
ก็หลายนะ แต่ขอขอ ขออย่างเดียวนะ เราอย่าไปเนรคุณแผ่นพื้นแผ่นดินไทยหรือว่า
ใช่ เราอย่าไปเนรคุณอย่าสร้างความเดือดร้อน
อย่าสร้างปัญหาให้กับเมืองไทย
อ่า แน่นแล้วอ้ายโอ้แน่นอน
ครับ
เพิ่นแนะนำมาแนะนำแบบใดฮู้บ่ แบบอยากฮู้ได้บ่บอกน้องได้บ่
อ๋อก็คือแนะนำมากอะ ลองไปถามโรงเรียนเหมือนกับบอกว่านี่ว่าโรงเรียนเขารับไหมแบบนี้นะ
อ่า ถ้าเขารับก็คือไม่มีปัญหาอะไรเลย
ใช่ พอเราไปถามปุ๊บโรงเรียนก็ เขาเรียกใบใบปริ้นเอกสารนะ มีตัวนี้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 นะเอกสารนะนะใช่
ที่เขาส่งมาเขาก็รับ
เอามาให้เราดูเราดูแล้วก็เราเราก็ไปหา
อ่า
หาส่วนที่เพิ่นพิมพ์มาให้เรานั้น
ทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็ตาก็ได้มาถามตามที่ เอฟ ซี เพิ่นเรียกร้องเนาะที่เอฟ
แมน
ซี เพิ่นเรียกร้องมาว่าให้ถามเพิ่มเติมหน่อยการเปลี่ยนแปลงของลูกแล้วก็เรื่องที่แบบ อ่าลูกมาอยู่ไทยแล้วมีการพัฒนายังไงเปลี่ยนแปลงไปมากน้อยแค่ไหนก็ตามที่พี่กี้แหลงแนะนำตามที่พี่กี้แหลงบอกเลยนะคะทุกคนถามว่าดีไหมสำหรับแก้วตาก็ถือว่าดีมากๆเลยนะคะแล้วก็พูดคุยกันเรื่องที่มี เอฟ ซี คอมเมนต์ในเรื่องของภาษีซึ่งพวกเราไม่รู้จริงพวกเราก็ไม่ขอตอบนะคะก็จะขอพูดในเชิงแบบนี้แหละเขายื่นเอกสารอะไรมาเราก็ทำตามกฎหมายตามระเบียบของประเทศไทยนะคะทุกคน
ใช่ใช่ใช่ ครับ
เนาะพี่กิแหลง
กะโอเคเนาะ
สำหรับสำหรับวันนี้ก็ต้องขอบคุณพี่กิแหลงมากๆนะคะขอบคุณค่ะแล้วก็ขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านทางบ้านด้วยนะคะวันนี้สวัสดีค่ะสบายด
น้องแก้วตา ครับ สวัสดี
ี
สวัสดีครับ
ค่ะ